บูชายัญด้วยเลือดและกระดูก เป็นทางข้ามผ่านสำหรับเจ้า เจ้าจะกลายเป็นเงา กลับมาหาข้าท่านลอร์ดเอลฟ์ มา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Middle-Earth Shadow of Mordor เกมนี้มีในเรื่องที่เกี่ยวพันกับ The Lord of the Ring นะครับ ใครที่เคยอ่านหรือเคยดูมาเนี่ย ก็จะเข้าใจในเรื่องได้มากขึ้น แล้วก็อินกับมันได้มากขึ้น แต่สำหรับใครที่ไม่เคยอ่านหรือไม่เคยดู ก็ไม่ต้องกลัวครับ มีเพื่อนอยู่คือผมนี่เอง คือผมเคยดูแหละเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าบอกตรงๆจำไม่ได้เลย นะ ก็ไปอย่าไปกลัวครับ เกมเขาทำมาเขาคงทำให้รู้เรื่องได้แหละ ไป let's go play ครับ story
In the land of
ในดินแดนแห่งมอร์ดอร์
where the shadows
ที่ซึ่งเงาทอดกายอยู่
It was here,
มันคือที่ นี่
on the slopes of Mount Doom,
บนภูเขาเมลเทนดูม
that the Dark Lord Sauron was defeated by a last alliance of men
ที่เจ้าแห่งความมืดเซา รอน ถูกโค่นโดยพันธมิตรสุดท้าย ของมนุษย์และเอลฟ์
and elves. It is here that for two and a half thousand years the Rangers of Gondor stood watch,
ที่นี่สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ที่เหล่าเรนเจอร์ของกอนดอร์เฝ้าระวังภัย คอยเฝ้าระวังภัย
guarding against enormous threat.
จากภยันตรายทั้งหลายที่สุดท้ายก็ถูกลืมเลือน
And while the strength of Gondor
ในระหว่างที่ความเข้มแข็งของกอนดอร์ลดลง
the power
พลังและความอาฆาตพยาบาทของซารอนก็เติบโตขึ้นในความมืด
and malice of Sauron grew in darkness. He has returned to Mordor.
เขาได้กลับมา สู่มอร์ดอร์
Shadow
เงามืดและ เปลวไฟได้ตกลงสู่แบล็กเกต
flame have fallen on the Blackgate, and no mortal man
และไม่มี มนุษย์คนไหน
can stand in its
ที่ สามารถต้านทานมันได้เลย อีโอริส เดียว
That is a perfect swing
ท่านั้นสวยมาก
for killing chicken.
สำหรับการฆ่าไก่นะ
Wouldn't want to hurt you.
ข้าไม่อยากทำท่านเจ็บนี่
Take a lot more
ต้องพยายามมากกว่านั้นเยอะ เดี๋ยว นักฆ่าไก่ผู้ยิ่งใหญ่ มาสิ
Come on.
ก็มาเลย แสดงให้พ่อเจ้าดูหน่อยสิ
Show your father what
โอเค เริ่มเกม คลิกขวาเคาน์เตอร์ อืม เคาน์เตอร์
You'll have to hit harder if you want to best your father.
เจ้าต้อง ฟันให้แรงกว่านี้นะถ้าอยากจะชนะพ่อเจ้า เคาน์เตอร์
Hard enough?
แรงพอไหม ปัดป้องลูก
Parry, son. Don't forget to block.
อย่าลืมป้องกัน
Perhaps you should not forget to hit.
บางทีท่านก็ไม่ควรจะลืมโจมตีนะ
Stay alert, Dirhael.
ตื่นตัวไว้ดี ฮาว
Your enemy will not always be as he appears.
ศัตรูของเจ้า ไม่ได้เป็นเหมือนที่เจ้าเห็นเสมอนะ กดคลิกซ้ายในการโจมตีครับ โยอือตบหน้า เขาเรียกว่าเป็นการสอนนะ ฮึบ
Easy, son.
ใจเย็นลูก
You're not a soldier yet.
เจ้ายังไม่ใช่ทหาร ข้าจะควักไส้เจ้า อือ ดีฮาว อืม เขาไม่เป็นไร อืม เก่งมากไอ้ลูกชาย กด left shift แล้วก็คลิกซ้ายในการสังหารมัน อือ ตาย Space bar เพื่อจะวิ่ง ดีฮาวนึกถึงตอนที่ซ้อม วิ่ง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 เข้าไปช่วยย่า ฮึด ย่าเอ้ย เคาน์เตอร์ก่อนฮึดย่าอือ left shift ตาย ปักเข้าไปปักเข้าไป ถอยไปถอยไป โอ้ยเข้าไปช่วยก่อนอืม ต้องลุมกันนี่แหละ กด control เพื่อจะหยิบแล้วก็ปาอุ้ยเคาน์เตอร์ก่อน โอ้ยอย่าอย่าโดนล้อมไม่ดี ตาย หยิบมาอืมปาเข้าไป อ๋อพอมันล้มแล้วเราก็เข้าไปสังหารมันได้อืม อ้าวตายซะละ ฆ่ามัน ฮึด กระโดดตีเขา
These orcs are much stronger than any we've ever seen.
เอาพวกนี้มัน แข็งแรงกว่าที่เราเคยเห็นมา
They're not orcs, they're
มันไม่ใช่ออร์คมันคืออูริก
They're far worse.
ร้ายกาจกว่าเยอะแล้วจำนวนก็มากกว่า
Just go find your mother.
ไปหาแม่เจ้า ไปหาแม่เจ้า
Go find your mother. Keep her safe.
ปกป้องเขา
I'll be right behind you.
แล้วข้าจะตามไป
Go.
ไป เอ้า อะไรวะเนี่ย
Am I dead?
ข้าตายแล้วเหรอ
You aren't banished.
เจ้าถูกขับไล่จากความตาย เสียงใครอะ อย่าบอกนะว่าเมียเรา น่าจะเป็นเมียเรานะ เออ ให้กด left shift เพื่อที่จะ stealth ครับ จากนั้นก็คลิกซ้ายเพื่อจะแอบจุ๊บ อ๋อ เหมือนกับประมาณว่าแอบ stealth ไปฆ่า แต่อันนี้เป็นเมียเราก็เลยเป็นจุ๊บแทน ฮึด
<laughs> Happy anniversary, Mary.
สุขสันต์วันครบรอบจ้า
Talion,
ทาเลียน
this is beautiful.
สวยมากเลยเจ้ามาจากไหนน่ะ
Where did you find it?
I still have a few friends left in Gondor.
ข้าก็ยัง พอมีเพื่อนอยู่ที่กอนดอร์นะ
Did you talk to my father?
คุยกับพ่อข้าหรือยัง
Yes, I did.
คุยแล้ว
And nothing has changed.
ไม่มีอะไรเปลี่ยน เขาหัวดื้อมากเลย
He's still very stubborn.
I say we go ahead.
งั้นเราไปเลยเถอะ
Dear I will not come willingly.
เดียไฮจะ มาแบบไม่เต็มใจนะสิ
There must be a better life.
มันต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้สิ
Not now.
ไม่ใช่ตอนนี้
But soon.
แต่เร็วๆนี้
I'm just so tired of hiding here.
ข้าเหนื่อยที่จะซ่อน ตัวที่นี่แล้วทาเลียน
We must hide now, or we are both dead.
เราต้อง ซ่อนตัวไม่งั้นเราทั้งคู่ตายแน่
Come on.
มา เราน่าจะไปซะ ตั้งแต่ตอนที่มีโอกาส
Don't move.
อย่าไปไหนนะ
I'll clear a path.
ข้าจะเคลียร์ทางให้
I'm outnumbered.
จำนวนมันเยอะกว่า ต้อง แอบเข้าไปเท่านั้นถึงจะได้เปรียบ
Stealth is my only advantage.
เริ่มมาก็ให้ stealth เลยเหรอ ไม่ถนัดเลยอ่ะ มา เฮ้ยตัว ไป ไปก่อนแล้วหนึ่ง อ้าวเดินแยกกันไปแล้ว เอาตัวซ้ายก่อน ตาย อืม เงียบไป หักคอซ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมรู้สึกว่าเมาส์มันช้าเกินไป โอเค ดีขึ้น มา ทำอะไรอยู่ ตาย บิดคอ วางดาบลงซะ เรนเจอร์ เออ แบล็คแฮนด์ต้องการเขาเป็นๆ เอาตัวไป โอ้ เออ โอ้ย มันไม่ตายแล้ว เออ ท่านพ่อดีฮาวมองพ่อพ่ออยู่นี่แล้วลูกพ่ออยู่นี่ บูชายันด้วยเลือดและกระดูก เป็นทางข้ามผ่านสำหรับเจ้า เจ้าจะกลายเป็นเงา เราจะอยู่ด้วยกันที่รักเร็วๆนี้ ตลอดไป บูชายันด้วยเลือดและกระดูก เป็นทางข้ามผ่านสำหรับเจ้า เจ้าจะกลายเป็นเงา บูชายันด้วยเลือดและกระดูก เป็นทางข้ามผ่านสำหรับเจ้า เจ้าจะกลายเป็นเงา
Come back to me, Elf Lord.
กลับมา หาข้าท่านลอร์ดเอลฟ์
What is this place?
ที่นี่คือที่ไหน
See for yourself.
ดูด้วยตัวเองซะ โมโด
Now do you believe me, Ranger?
ตอนนี้เชื่อข้าหรือยังเร นเจอร์
What has happened to me?
เกิดอะไรขึ้นกับข้า
You are banished from death.
เจ้าถูกขับไล่จากความตาย
Cast adrift between the worlds of light and dark.
ถูกขับไล่มาอยู่ระหว่าง โลกแห่งแสงสว่างและความมืด คำสาป
Curse binds us together within the walls of Arda.
ที่ผูกเราไว้ด้วยกัน ภายในกำแพงแห่งอาดา
If what you say is true,
ถ้าสิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริง
then how do we break this curse?
แล้วเราจะแก้คำ สาปนี้ได้ยังไง
We find the one who cast it on us.
หาคนที่ร่ายคำสาปใส่เรา
The Black Hand of Sauron.
Black Hand แห่งซารอน Middle-Earth Shadow of Mordor ให้เสียงโดยวัว
This looks familiar.
ดูคุ้นจัง กด control ซ้ายเพื่อจะสร้างขึ้นมา เราอันล็อกหอคอย ของต่างๆในแผนที่ก็แสดงออกมาให้เห็น โอเค กด Space Bar แล้วก็เดินเพื่อจะเป็นการวิ่งไปเรื่อยตามขอบ เฮ้ย เยอะ
So, we missed one of you at Narcos, eh?
เราพลาดไปตัวหนึ่งที่นา คอสเหรอ
An easy mistake to fix.
แก้ไม่ ยากเลย ลงมาก็ลุยเลยเหรอ ฮะธนูมาจากไหน ใช้ยังไง กดคลิกขวาเป็น Ranger Mode กดคลิกซ้ายชาร์จแล้วยิง โอเค คลิกขวา คลิกซ้ายชาร์จแล้วยิง Headshot สอง Headshot สาม ตายให้หมด เอ้า ไอ้นี่ไม่ตายเว้ย เอ้าธนูหมด เข้ามา เคาน์เตอร์ย่า กด E Rage stun ฟัน อืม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 เป็นชุด ลงไปนอน เฮ้ย อือเดี๋ยวไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก เฮ้ย อะไรวะ
Go back to
กลับไปที่มัน ให้เราสอบสวนมันโดยการกด control แล้วหยิบมันขึ้นมาแล้วก็ space bar หยิบมันขึ้นมา เออ ข้าเห็นเจ้า
What do you know?
เจ้ารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับ Black Hand แห่งซารอน เขาเป็นปีศาจ fiend สร้างมาจากความว่างเปล่า
What more?
อะไรอีก ทาสของข้าคนหนึ่ง บอกว่าเคยสู้กับเขา ข้าขายเขาไป แลกกับเหล้าหนึ่งถัง ให้กีมูผู้ค้าทาส อันนี้เป็นกัปตันของกองทัพซารอนครับ เรา จะรู้จักมันมากขึ้นก็จะเห็นโผล่ขึ้นมาแบบนี้ โอเค ก็มีประวัติมันนิดหน่อย เช่น อันนี้เป็นกัปตันผ่านสงครามมาแล้ว Power ที่เลเวลสี่ครับ ชื่อกิมู นักค้าทาส แล้วก็ map อันเนี้ยบอกว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ไหนใน map กด Space Bar เพื่อจะไป Mark Target ได้ด้วย โอเค Mark Target ไปแล้ว
That is where we have to go.
นั่นคือที่ที่เราต้องไป ก็ถ้าไว้ใจพวกออกได้นะ
If one can trust an Trust has nothing to do with it.
ความไว้ใจมันไม่เกี่ยว
His thoughts cannot lie.
ความคิดมันโกหกไม่ได้ Tutorial Mission สีทองคือเป็นเนื้อเรื่องหลัก สีแดงเนี่ยถ้าไปเล่นแล้วเราจะได้ ability เพิ่มขึ้นมาครับ ส่วนสีขาวเนี่ยเหมือนเป็น quest รอง โอเค ตอนนี้เรามี quest หลักอยู่สองอันก็คือนักค้าทาสแล้วก็วิญญาณแห่งมอร์ดอร์ เอาละ เสียงใคร
The world has changed.
โลกเปลี่ยนไปแล้ว ไม่เห็นจะเข้าใจอะไรเลย
Nothing makes sense.
Nothing has changed.
ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป นี่คือสิ่งที่มันจะเป็น
This is how it will be. The future and the past are linked in darkness.
อนาคตและอดีตเชื่อมถึงกันในความมืด
I don't understand why I'm here.
ข้าไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาอยู่ นี่
And I can't remember.
ส่วนข้าก็จำไม่ได้
Let's go find the slaver.
ไปหาผู้ค้าทาสนั่น
His mind may provide answers.
ความจำมันหนักจะบอกอะไรเราได้ เข้าสู่โลกของการเป็นเรดโดยการกด V ครับ อ๋อ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไอเอลฟ์คนนั้นขึ้นมา ผมรู้สึกว่าเมาส์มันยังช้าอยู่เลย เดี๋ยวขอปรับอีกรอบนะ โอเค ดีขึ้น ไป ระยะทางเจ็ดร้อยฟุต มันไม่เห็นแล้วหรอก ปล่อยไป เอ้ย มีตัวหนึ่ง เดี๋ยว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  ย่องไปข้างหลัง ชักแมก มามะ หลับซะเถิด อืม มีอีกตัวหนึ่ง เดินไป อย่างนั้นแหละ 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 อย่าเปลี่ยนใจกลับมา ไม่เอา ฮึด อืม ability point หนึ่งมาเลย ไอ้ออกตัวนี้เนี่ยนะ มันเป็นพวก ไม่ยอมฟังอะครับ แบบฟังแล้วก็ไม่เข้าใจอะ เพราะเมื่อกี้มันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเลย ข้างบนมีอะไรไหม ไม่มี โอเค เฮ้ย มันขึ้นสัญญาอะไรวะ อุ๊ยอุ๊ย มันเห็น มันเห็น เดี๋ยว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  ก็เดินมาซะ อันนี้ถ้าเป็นสีเหลืองคือมันสงสัย ถ้าเป็นสีแดงคือมันรู้แล้วล่ะ โอเค <laughs> มันเห็นซะแล้ว ได้ จัดไป headshot มา ไม่ตายเหรอ อือ มา เอียเคาน์เตอร์ อือ ฮึด ตาย อุ้ย โอ้โห ระหว่าง execute เคาน์เตอร์ไม่ได้ด้วย เคาน์เตอร์ก่อน ฮึบ จับมา อืมเหวียง อึด ตาย ปาดคอทิ้ง เคาน์เตอร์ อืมฮึดเย่าอือ เย่า อือหือเสียบพุง เสียบซ้ำ ไหน เอาเมื่อกี้เหมือนเห็นอีกตัวหนึ่งไปไหนวะ เอานี่คืออะไรทาสหรือเปล่า เอามาอีกเหรอ นี่แน่อืมกระโดดถีบเย่าอืออือ อืม ตาย เฮ้ย อย่าแจมดิ มาแจมมันได้ยังไงวะโห โอเค เตือนเตือนคงมีใครเห็นแล้วนะ ไปแล้ว ดู ability หน่อย มีอะไรบ้าง อันนี้น่าสนใจครับ กระโดดจากที่สูงลงมาแล้วก็สังหารเลยทีเดียว โอเค อัพไปก่อน ฟิง Start Mission นักค้าทาส อุ้ย อื้อ ดูเป็นลางไม่ดีเลยนะ
Don't you see?
ไม่เห็นหรือ
The prisoner created a distraction.
นักโทษ นั่นดึงดูดความสนใจไปให้
Why use your human sight to track the
ทำไมใช้ สายตามนุษย์ในการตามรอยอุรุกล่ะ
I see more than any mortal.
ข้าเห็นได้ มากกว่ามนุษย์อีก กด V เพื่อเช็ค อ๋อ กด X เพื่อรู้ว่ากัปตันคือตัวไหน
Slay the orc captain.
สังหารกัปตันออกนั่นซะ
Cut off the head of the snake,
ตัดหัวงู แล้วเดี๋ยวลำตัวมันจะเน่าไปเอง
and the body
อาเชอร์
Archers. I must take out the eyes of the camp.
ข้าต้องจัดการพวกหู ตาพวกนี้ก่อน โอเค เราต้องฆ่ากัปตันตัวนั้นครับ อืม หน้าหงาย โอเค ขึ้นที่สูงก่อนน่าจะได้เปรียบกว่า
Slave begging for mercy, begging you for his life. If one more runs, we'll be out of
ฮึบอือหื อ กระโดดยังสูง ข้างล่างมีสองตัว นี่อะไรเอ่ย หืม อืม อุ๊ย ไม่โดนเหรอ อือ ตายปะวะ
What was that?
มันเหมือนมันได้ยินเสียงข้างล่าง นี่เหรอ
Came up. I wanted a good war
โอเค ช่างมันไปก่อนครับ มีแบบว่าของให้เก็บไหม อุ๊ย อะไร ไม่ได้จะต่อย
There's been more trouble.
อะ เก็บธนูได้ อ๋อ
Slaves running amok again,
โอเค
and we're gonna get sent there to hell. Well, I'm not leaving here. I got better things to do than march there and help them maggots.
เหมือนมีข้างล่าง เสียงอยู่นี่เอง ถ้ายิงตัวนี้ไป ไอตัวที่ใต้พื้นเราน่าจะรู้ครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ยังไม่ต้องรีบ เอาตัวนี้ก่อนเดินมาคนเดียวเนี่ย อืม เรียบร้อย แสกหน้าได้แต้ม โอเคนะ ไปครับ
Any slave trying to escape will starve to death on the pole.
เฮ้ย เดี๋ยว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 
Punish you by
รู้ได้ยังไง อย่าตาดีนักสิ
whatever long.
อย่าตะโกน เงียบไป เคาน์เตอร์ ฮึด อืออือ ฮึดเยอะ อือ โอ้โหมากันหมดแล้ว <laughs> โอ้ย มาได้เลยอืม น่าจะมาเยอะขนาดนี้อืมเยอะ อืม เคาน์เตอร์ได้หมดอะกี่ตัวก็มาเหอะอืม ฮึด ย่าอือย่าอู้เยอะว่ะโคตรเยอะเลยเอากัปตันอยู่นี่เอง
Another shrock that needs to be put back in its place.
แค่ สวะอีกตัว หนึ่งที่ต้องจับกลับไปอยู่ที่ของมัน กัปตันอย่าร้องแสกหน้าตายไหมซ้ำอีกดอกหนึ่ง อืมอือย่ากัปตันเอ้ยเคาน์เตอร์ก่อนหลบไปจะเอากัปตัน อืมกัปตันแทงไส้ไหลกัปตันอุ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ยเคาน์เตอร์ก่อน หลบ อย่ามาเกะกะอืม กัปตัน ไม่ตายเหรออืมอืมย่า เสียไปสองทีแล้วนะ อุ้ย เคาน์เตอร์อือย่าอืม เคาน์เตอร์โอ้ยวุ่นวายเว้ยฮึด เคาน์เตอร์อืม อืม กัปตันกัปตันเนี่ยอึดจังวะอุ้ยอุ้ย
Another failure.
มาอุ้ย โอ้ย โอ้หน้าแดงแล้วโอ้ โอ้ย อะไรวะกดให้ตรงเหรอ โอเค เคาน์เตอร์อืม แทงเข้าไปดี กัปตันมันอึดว่ะอืมเคาน์เตอร์อืม กัปตัน อืม ตายแล้วทีเถอะ โอเค กัปตันให้ rune ที่จะให้โบนัสกับ weapon กับอาวุธของเรา โอเคเดี๋ยวค่อยมาศึกษา
So you didn't die ten years ago.
เจ้าไม่ได้ตายเมื่อสิบปีที่แล้วสินะ
I take it you did
เจ้าคงไม่ได้มาที่นี่เพื่อจับข้าในข้อหาทรยศใช่ไหม
Captain?
กัปตัน
You and I are all that remains of that garrison,
เจ้ากับข้าเป็นคน ที่เหลือรอดในกองพันนั้นฮิลกอน
Then why did you come here?
แล้วเจ้ามานี่ทำไมล่ะ
I'm looking for a slave that fought the Black Hand of Sauron.
มาตามหา ทาสคนหนึ่งที่เคยสู้กับแบล็คแฮนด์แห่งซารอน
More like ran away from him.
น่าจะเรียกว่าวิ่งหนีซะมากกว่า
You know this man.
เจ้ารู้จักเขาเหรอ
Of course.
แน่นอน
You're staring at him.
เจ้ามอง เขาอยู่นี่ไง
Where are the servants of the Dark Lord?
บริวาร ของดาร์กลอร์ดอยู่ที่ไหนเจ้ารู้บ้างหรือเปล่า
Do you even know?
Perhaps.
ก็อาจจะ
This is no time to keep secrets.
นี่ไม่ใช่เวลามา เก็บความลับนะ
I have been stuck here for weeks.
ข้าติดอยู่ที่นี่มาตั้งหลายอาทิตย์
Steady.
ยืนดีๆ มาที่ค่ายของ คนจรจัดสิ
Come to the outcast camp. We shall ask my scouts.
เราจะได้ไปถามสายสืบของข้า
I'll be there.
เดี๋ยวข้าไป อะนี่มันกอลัมน์ปะ My precious
Just another orc.
ก็แค่ออกตัวหนึ่ง
No.
ไม่
Someone
มันอยากถูกพบเห็น
We should
เราต้องไปด้วยความระวัง Mission complete โอเค ตอนนี้เราจะไปไหนกันดีเนี่ย มีสองทางครับ ถ้าเกิดกัปตันถูกฆ่าไปเนี่ย แล้วตำแหน่งมันถูกเปิดว่างไป กัปตันตัวใหม่เนี่ย มันอาจจะโผล่ขึ้นมาก็ได้ ถ้าเวลาผ่านไป อือหือ ฆ่าไม่หมดไม่สิ้นใช่ไหมเนี่ย คือเราต้อง target มันใช่ไหม แล้วก็เซตเป้าไว้ เราก็ต้องวิ่งไปฆ่ามันทำตาม mission โอเค ไปครับเดินทาง อีก โอ้ยพันกว่า feet เลยเหรอ
The talk has a few fancy moves to dish out.
คุยคนเดียวก็ได้เว้ยเฮ้ย อืม ไป หลับ กด V มันคล้ายๆกับ Eagle Vision นะ ของ Assassin's Creed ป่ะ เนี่ย
What was that?
เห็นทะลุขึ้นมาได้
Got a killer lurking around.
อยู่ข้างล่างนี่ ตาบอดอะเฮ้ย อืม เอาไปดิ ลงมา
No escape for you!
อยากโดนก็ลงมา เอายัง เคาน์เตอร์ก่อน อือย่าจับ อืม
Smashed him right up!
เสียบ เดี๋ยว อย่ามาขัดขวาง อืม อืม จับ อืมเหวี่ยงไป ซ้ำ เจียบเข้าไปดิ ปาดคอ อืม เคาน์เตอร์ ดึงมา อืม ตาย จ้วงเข้าไปดิ โอเค เอ้า เอ้า ชาวบ้านเขาบูกันตั้งนาน ความรู้สึกช้ามาก เคาน์เตอร์ไป ดึงมา เหวี่ยง ตามไปซ้ำ ชัวโอเค โอ้ เล่นมาสักพักละ สนุกใช้ได้เลย แต่เดี๋ยวผมขอหยุด part นี้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้า ใคร ใคร ใครบังอาจพูดแทรก ฮะ แน่จริงโผล่หน้ามา เดี๋ยวก็ยิงแสกหน้าเลย โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้า ขอบคุณที่รับชมกันมานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Wait! I smell something.
เดี๋ยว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 มีคนเห็น แน่
The tar!
อ่ะ มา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  ส่งท้ายกันซะหน่อย เคาน์เตอร์ไปก่อน ฮึดอย่าอืม ฮึดอย่าอืม จับมา วิ่งเข้าไป ซ้ำ อืออย่าขวาง โอ้โห มัน มันเข้าไปซ้ำยากนะ ถ้าเกิดมีตัวเข้ามาข้างหลังเนี่ย เคาน์เตอร์ไป ฮึด นี่ ตายอืมอย่าขวางดิเฮ้ย ขอเอาตัวนี้ก่อนอืม ก็ไม่ตายทีไว้ตัวนี้ <laughs> โอ้ย โดนเสียบไปหลายทีแล้วยังไม่ตายเลย ฮึด ต้องตายแล้วล่ะซ้ำเข้าไปดิอืม โอเค อุ้ยโกงกันจริงๆเลย โอเคแล้วเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ